ในโลกแห่งเก่งกล้าเกม Seven Knights Re:Birth ทุกวันคือโอกาสใหม่ที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าคุณรักในเกมแนว Turn Based และกำลังมองหาวิธีเล่น Seven Knights Re:Birth ให้คุ้มค่า ในทุกนาทีที่นี่เรามีคำแนะนำว่าในแต่ละวันควรทำอะไรบ้าง เพื่อให้สามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์และทรัพยากรได้อย่างเต็มที่ 1. เข้าร้านค้า ไปที่ร้านค้าเพื่อรับสิ่งของที่มีค่าให้กับคุณ โดยเฉพาะรูบี้ที่สามารถเก็บไว้ใช้ในการเรียกอัศวินขอย้ำว่านี่คือโอกาสง่ายๆที่คุณจะไม่ควรพลาด 2. รับรูบี้และกล่องกุญแจฟรี เมื่อเข้าสู่หน้าหลักให้คุณไปที่ร้านค้ารูบี้เพื่อกดรับ 30 รูบี้ฟรีนอกจากนี้คุณยังสามารถรับกล่องกุญแจฟรีได้ในร้านค้าแลกเปลี่ยน ซึ่งทั้งสองอย่างนี้จะมีการ refresh ทุกวัน ดังนั้นควรเข้ามาเพื่อเก็บเกี่ยวทุกวัน 3. ซื้อตั๋วเรียกอัศวิน ในร้านค้าแลกเปลี่ยน ทอง คุณมีโอกาสซื้อตั๋วเรียกอัศวินในราคา 80,000 ทองต่อวันถ้าคุณมีทองอยู่ในมืออย่าลืมแวะมาซื้อกัน 4. ห้ามพลาดสินค้าจากร้านค้าเบ็ดเตล็ด แนะนำว่าคุณควรตรวจสอบร้านค้าเบ็ดเตล็ด เพราะสินค้าในร้านนี้จะเปลี่ยนทุก 12 ชั่วโมง และราคาก็มักจะเป็นธรรมคุณสามารถหาซื้อไอเทมที่จำเป็นเช่นใบเรียกอัศวินและของอัพแรงได้อีกด้วย 5. ทำ mission รายวันให้เสร็จ ภารกิจรายวันก็เป็นอีกสิ่งที่ควรทำให้ครบ โดยเมื่อคุณทำการสำเร็จ 5 mission คุณจะได้รับ 100 คะแนนสะสม ซึ่งสามารถแลกเป็นรางวัลได้อีกด้วยด้วยการกดที่ลูกศรด้านหลังชื่อภารกิจเพื่อไปสู่ภารกิจนั้นๆ นี่คือสีสันของค่าใช้จ่ายในเกม คะแนน mission รายวันของรางวัล 20 ทอง x 100 000 40 กุญแจ x 20 60 ตั๋วเรียกอัศวินทั่วไป x 5 80 กุญแจ x 20 100 รูบี้ x 100 6. การทำเป้าหมายกีฬาให้สำเร็จ เมื่อเข้าร่วมกีฬาแล้วการเช็คชื่อจะช่วยให้คุณได้รับกุญแจในวันถัดไปความสำเร็จของกีฬานั้น มาจากการเช็คชื่อของสมาชิก 7. ระเบียบการทำ mission กีฬา mission กีฬาจะแบ่งออกเป็นรายวันและรายสัปดาห์ ซึ่งคุณสามารถเข้าร่วมทำกับเพื่อนๆ เพื่อให้สำเร็จรวมกันได้ 8. ใช้ค่าพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ดันเจียนพัฒนา Pookie Tokens เป็นสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องเก็บเพื่อใช้ในดันเจียนพัฒนาคุณจะได้รับวันละ 2 ใบในเวลาประมาณ 9 โมงและเก็บสูงสุดได้ 10 ใบ จึงทำให้คุณไม่ควรพลาดที่จะเข้าไปทำทุกวัน Arena สำหรับ Arena Token มันเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณสามารถเข้าร่วมการต่อสู้กับผู้เล่นอื่นสะสมได้ถึง 10 อันและจะฟื้นฟูทุก 30 นาทีนอกจากนี้ยังมีของรางวัลให้หลังจากที่คุณเล่นด้วย กุญแจ กุญแจจะทำหน้าที่เป็นค่าพลังงานเพื่อใช้ในกิจกรรมต่างๆ จะมีการฟื้นฟูอยู่เองแต่การเก็บรักษาไม่ควรให้รอให้เต็มมากเกินไป เพราะจะทำให้คุณพลาดการใช้พลังงานที่มีค่าไป สุดท้ายแล้วอย่าลืมติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเกมมือถืออื่นๆ ที่น่าสนใจกับเราได้ที่ Online Station คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกลยุทธ์การเล่น Seven Knights Re:Birth ของคุณ อย่าลืมแชร์ประสบการณ์หรือความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อให้พวกเราทุกคนได้เรียนรู้จากกัน